สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน นาทีนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่จัดหนัก จัดเต็มกับปฏิบัติการล่าสุดที่ระแงะนราธิวาสครับ จำกันได้ไหมครับ เหตุการณ์ลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟที่ตอมะรือโบตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ระเบิดครั้งนั้นสะเทือนขวัญ และวันนี้ความคืบหน้ามาถึงแล้วครับ ไม่รอด รวบแล้วสองผู้ต้องสงสัยบึ้มรถไฟ ล่าสุดเช้ามืดวันนี้ คือ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณตีสามครึ่ง ศูนย์สามสามศูนย์ น เจ้าหน้าที่บุกเข้าบังคับใช้กฎหมายแบบสายฟ้าแลบ ในพื้นที่บ้านกูจิงรือเปาะ และสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ถึงสองราย คือนายมะตอแพะ และนายขอเลสงวนนามสกุลครับ ย้ำนะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ โปร่งใสยุติธรรม มีทั้งเจ้าของบ้านและผู้ใหญ่บ้านร่วมเป็นพยานทุกขั้นตอน ตอนนี้ทั้งสองถูกเชิญตัวตามพรบกฎอัยการศึก แล้วนำไปตรวจร่างกายตามพรบปราบปรามการทรมาน ก่อนจะส่งตัวเข้าศูนย์ซักถาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เพื่อสาวให้ถึงแกนนำ งานนี้ต้องขุดรากถอนโคนครับ คำเตือนจากกอรมนภาคสี่ศูนย์หน้าชัดเจนครับ ใครก็ตามที่ให้ที่พักพิง สนับสนุนเสบียงอาหาร หรือซ่อนเร้นผู้กระทำผิด เตรียมตัวรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งแปดเก้า มีโทษจำคุกและปรับ อย่าคิดสนับสนุนครับ คุณผู้ชมคิดว่าเบื้องหลังระเบิดครั้งนี้ มีใครอีกบ้างที่ต้องรับผิดชอบ คอมเมนต์มาเลย กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม 28HB News เอาไว้ ข่าวร้อนแบบนี้เราจะเกาะติดให้คุณ ถึงวินาที แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ